ดูวิธีการทอดไก่กรอบกันนะครับ ลุงใช้ไก่หนึ่งลังนะครับหนึ่งลังก็มี สี่สิบ พาว แล้วใช้แป้ง ทิมโบระยี่ห้อคิคแมนนะครับห้าพาวนะครับ ต่อไก่หนึ่งลังนะครับ ทอดแบบนี้นะครับ ดูวิธีการทอดของลุงนะครับ เราจะทอดไว้แค่ครึ่งทางนะครับ เราไม่ต้องทอดให้กรอบเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งให้เย็น เราก็ มาทำเป็นแพ็คใส่ freezer เอาไว้ต่อหนึ่งออเดอร์ถุงละหนึ่งออเดอร์ครับ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ จะไม่ทอดให้สุก แบบกรอบเลยนะยังไม่ทอดให้ให้กรอบนะครับ ทอดไว้ครึ่งทางก็พอนะ ตอนที่ไก่เย็นแล้วนะครับ สำหรับไก่ที่ทอดอยู่นี้นะครับ เราสามารถเอาไปทำไก่ส้ม ไก่กรอบผัดเผ็ด และก็ไก่เปรี้ยวหวานแบบราดน้ำหรือว่าแบบผัดได้ทั้งสองอย่างนะครับ ความจริงจะทำอะไรอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงทำแค่สามอย่างเท่านี้นะครับ หรือจะทำลาบไก่กรอบ หรือว่าจะทำยำไก่แซ่บ ก็ได้ครับผม อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ในร้านอาหารมันยุ่งไม่อยากจะทำจุกจิกครับ อันนี้คือไก่ที่ทอดแล้วคืนนี้แต่เตรียมเข้าตู้ตู้แข็งนะครับ แต่สำหรับอันนี้ เอาออกจากตู้แข็งมาแล้วนะครับ อันนี้ที่กำลังเคาะๆอยู่เนี่ย เอาออกจากตู้แข็งมาแล้ว เดี๋ยวก็เราจะเอามาใส่ถุงแบบนี้กัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเอาใส่เป็นออเดอร์ออเดอร์นะครับ ทำเป็นออเดอร์จะออเดอร์มาจะได้ ง่ายๆนะครับ พอออเดอร์มาเราก็หยิบไก่ในตู้แข็งใส่เตาทอดได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้นิ่มนะครับ เอาทอดทั้งตอนแข็งๆนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องรอให้ไก่นิ่ม นะจ๊ะ วิธีทอดไก่ไก่กรอบ ไก่ส้ม และไก่เปรี้ยวหวานเนี่ยลุงเคยลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆบอกว่าหาไม่เจอ <laughs> พอหาไม่เจอลุงก็ต้องมาลงใหม่ นะครับ ลงให้เพื่อนๆหาให้เจอให้ได้เพื่อนๆดูแล้วก็ ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับ แชร์เก็บเอาไว้ดูวิธีการทำแบบนี้จะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ในร้านอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย กำลังใจที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม